หักเลย
สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อค่ะน้าเนี่ยตำปลาทูไม่กินบ่ขอดูเมนูหน่อยลุง
นี่ค่ะ
น้ำจิ้มสามรส
อืม
เนื้อย่าง ลูโบอะไรแล้วตัวนั้นน่ะ
รับบอง
ลาบองดำมิดเลย กินข้าวเช้ากินข้าวง่ายกินข้าวสาย สุขสันต์วันรวยๆเด้อทุกคนเด้อ
ครับผมมาตุหัวครับผมวันนี้ครับ
สามสิบธันวา
โอ้โหนี่บอกน้ำจิ้ม
อีกหนึ่งวันก็สิ้นปีแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยดามโม โอ้พี่เลยด้วย
เออ យើងហូប រួចហើយ โอ้
ดามโม
อย่าเป็น
สวัสดีปีใหม่นะคะขอให้รวยๆนะคะ
ทุกคน
ทุกๆคนค่ะ
ขอให้ถูกรางวัลเด้อ
ขอให้ถูกรางวัลวันนี้วันรวย
สวัสดีครับผมโมโหบายคุณเพื่อนครับผมทานข้าวก่อนครับผมมา
โฮบายเนอนี่สายสายกูโฮบายกรุ๊ปเคนียเนอไม่เอาบางโอน
นี่ import มาจากนอกเลยครับผมข้าวเหนียว
ขอให้ถูก
ใหม่ครับผม ขาวสวย
អាមេអើយ មកអញកដាក់បាយថ្នៅ ពីបន្តិចទៅ
เอาไหมเอาเอา
ได้เด้อแม่
យើងហូបរួចហើយ ទីម៉ាញ់ ហូប បាយថ្នៅ เนอไม่เอาบางโอนนี่ก็คนเลี้ยว
จับได้ บายครับสมัย อืม
เอาไปโคกสวายมีแต่คนถามหาเลย ตอนที่จะอายตายอ่ะ
อืม นี่ใหม่สดๆเลย
เออก็ก็ถามแม่ก็ว่าไม่อยู่หรอกมันไปแล้วไปแต่เสร็จงานยายเอสวันนี้ ไปไม่เห็นไอ้นอนไปใช่นอนไปมันก็ช่วยเซฟฟี่นั่นแหละ
อืม
เออ
ช่วยเสือช่วยพวกยายเนียงยายพี่ไปแล้ว
บ้านนับนี่ไม่ได้บ้านนับระบาดเนาะ
อืมไอ้เนียง
ที่พอเคลียร์เกลียว
บอกก็เล่นรัวปานไปเนอปีนา
น้ำเยอะนะฮะ
สบายดีพี่น้อง
น้ำเนี่ยเกลียวไว้ ต้องรีบดาเขา
ที่ปูหนุขึ้นไปเนิบหรอคือตมตนิงรั่ว
แต่ว่าทำไมข้าวเหนียวสวยแท้อย่าปิดเย็นเหนียวบอก
อืม
ก็ยังไม่สวยเพราะว่า ข้าวข้าวเหนียวลาวไม่มีข้าวข้าวเจ้าปนเนาะ
อืม
นี่จ้ะ
หน่อยน่าน้ำเจลหูตัวเอง ที่สดเอง
เนี่ย หรือหมอ
อืม
ไม่มีเนื้อใช่ไหมมันจะน้ำซดน้ำต้มเออมาให้ข่อยนะลุงข่อยจะต้มสดว่ะ
ใครđã anu man đã àแต่ว่าจะได้มุดđãติดมุ้ยมาตู้กินđã
อยากกินรสเปรี้ยวๆไงเมื่อวานเนี่ย
มันก็เออเฮ้ย
เอาน้ำมันในหม้อพุ่นอ่ะ
น้ำขนาด ได้ได้
โอ้จะเราได้ก็ไม่ กดนับหรอวะ
มันแม่นุ่งมันคมเต้แต่ดับมันอุ่นเต้นุ่งหอยน้ำคุกตู้เย็นของยายยง
นี่จะเราเติมบ้านนู่นเลย
สระเป็นกินเพลีย เอาโย
อืม
น้องกิ้วให้ไปเอาบางคนได้ชิ้นจึงนะ
ไอ้หมูเนี่ยทำไม่ได้
อืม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 
เนาะหมดเด้
ต้องไปซื้อเหมือนก๋วยเตี๋ยวให้ลูกเองเด้อ
เนี่ย
เพชร
หายป่ะ
ต้องซื้อก๋วยเตี๋ยว
อืม
พี่โตแม่พี่โตคือภาษีเตือนมันน้องเนี่ยมันแค่ขนาดเกณฑ์เรียนอยู่ไหม ต้องคือจริงอ่ะ มันอยากจะปลาให้อยาก
เอ๊ะ <coughs> น้ำแดงอย่าเสียดาย
เดี๋ยวข้าวใช่ไหม
โอ้เมื่อคืนหลับบ้านจะหลับ แบบเผ็ดๆนะแม่หนูหนูอยากกินเผ็ดๆไง
เอาละคนไตรแต่នោះហើយឡើងជ្រក់តឡាចខាំអស់មហីងតែឯងទេគឺស្ងួតតឡាចឲ្យជ្រក់
รอไล่
បុអឺ
ก็รอไล่
បុអាមេងដាក៏អូយឆ្ងាញ់ឡើង
หรือตัวใจกินมาได้คนเอมาบ้านทีมัด
เหลือถุงนึง
តលព្រឹកពុនម៉ែលាយបុកមីងត្រង់
ให้มันได้ก็จะพี่ครึ่งคนละครึ่ง
នឹងក៏បុក
เอานั่นเอาไปกินครึ่งหนึ่งเนาะเออถุงหนึ่งนะ ปลาทองเคยป่ากินหรอ
เจលក់មែនណា
จะรู้อ่ะ
ពីដើមហាមបើណាមើលទេ បាទតុងទៅកំបាក់គេថាស្អីគេដើមចូលតែពី
ร่างขนาดนี้อ่ะ
ช้อนไปไหนหมดแล้วช้อนมาสองสามอัน ช้อนหมดเลย บัวก็มาสองสามอัน
นู่นไง
ว่าให้เออ นางนานฮอตนะนี่ บัวครับ ไปฮอตตัวฮอตติดเลย
มันไม่กระเดามันไม่อร่อยแล้วเดี๋ยวมันเย็น อยากกินแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆว่าสดร้อนๆมาอย่างนี้
ហិន
ไป
ហិនហិនគុណងាគុណងាហិនខេទៅ
แฮะ แต่จริงๆเพิ่งจะมาตอนเจ็ดโมงเองนะอ้าว
ครึ่งชั่วโมงแล้วแหละเต็มที่
อืม
มาแค่ยูเต้เราทำไม
อืม
ถ้าอยากแข็งก็ล้างล้างโอ
กึบ
อืม
ไม่เดือเขากิโลเกือบสองร้อย ที่บ้าน
อันนี้
หอย
เอ๊ะคือนี่ไง
หอยนางทาสนะ
อ๋อ อ๋อที่เคยกินนั่นนะ ตัวยานางทาสอ่ะ
นี่กินมาปวดท้องว่ะ
มันขมด้วยไม่ใช่ มันขมใช่ไหมนั่นน่ะ ขมเหมือนกันเอาใช้เดือนเลย
หอยเดือ
ไม่มันขมอ่ะ หอยนี่ก็ยอกเฮงเยอะนะ
หอย
ขมหอย
បើយើងតាមវាសេហៅចៅវីន
อืมนี่จาวีน
ចៅវីននោះ
โล
តាំងណាងរង
วิ่งต่อ
ទេ
วิ่งแต่แต่
កលប៉ានេះមិនវីនទេ
หอยเยอะเยอะเลย
ទៅយួននេះไปเอาไอ้ไม้โรงเลื่อยที่ไอ้เป็นคนไทย
เอากินไปขออนุญาต แซ่บสองคนป้าหลานเด้อ
มาเด้อคุณเจ๊กินข้าวครับผมเห็นไหมเนี่ย กินน้
เริ่มจะรู้ว่าลูกเรียน
ำน้องใส่ มีแฟนได้อ่ะน้องกล่อง อร่อย ทุกที่แล้ว ธรรมดา
เออเออนี่ตู้
นะ ที่แกได้จบหน้าให้เนี่ย
มา
បាទគិតបាទខ្ញុំចូលខ្ញុំចាំមក
คือไม่ทราบเขาเยอะแยะได้บ้านเดี๋ยวโต้ไม่ในโต้
เนี่ย
นี่ไม่มืดไปได้ได้ดู ไปมืดจุดกะผม
เขาเหนื่อยเหรอ
ดินเดียวจากคือคือดอ
ตัวละปลาสายโห แล้วที่ซีมาลังใบเคลือบหอยนั่นจะมอเฮตีนะ
เย้
เอานอนไหมฮะ
นี่จะไปปลื้ม
นี่ตบเลยนะ cái nào đó cái đúng rồi cái mồm đó
อืม
แล้วความเล่นจำใจกี่หลังใบบุญซุ่มก็เพิ่งมาชูดอกหนอง
อืมเฮ้ย
เรื่องนี้ รสชาติมันนางเราจำแล้ว
จากที่บ้านที่มันบ้าน งัดจรี เออเขาเปื่อยเลยทำบ้านใส่ตีบ่เขาเรียกอีกแล้วโมมา
เออ จะจะรู้จะรู้เลยมันยโมว่าใครขัดไปเลย เขายกเตียวหอย งั้นเราจะลองจะปีกบ้านนี้มั้ยเนี่ย
นุบริษัทเมียนสตางค์อยู่มาพูดเลย
ก็ อ่ะก็บ้านอย่างนี้
เถื่อเด็ดเดียว
เยอะ
อืม
อ่ะก็บ้านอย่างนี้เนี่ยคุณจะ คุณจะเริ่มเถอะในกี่พูดตัวคุณจะเริ่มเถอะมุ้ยจะเส้นมัน
อืม
กี่กิโลใบทุ่ม
รู้นู่นลัง มันเส้นมันรู้ลังก็ได้เราจะระบายบุญชุ่มจะเคยจมูก
เอ้ยถ้าพ่อบ้านซีโอ้ยสายจำบัดจำบัดหา
แต่ก็ได้เราจำแล้ว
สงสัยมันพอคือเนี่ยแต่เด้ง
อีตาทำเสร็จสามทุ่มเมื่อคืนนะ
เอาที่ตะแคฟิตแค่แข่งโอ้ย
เออที่ดินเชติโอย
เมย์เอ้ยเมย์
ยืนแข็งหอยเหรอ
เจ๊ขึ้นได้
เออไม่
ติดติด
เออมาสดามาตรูเองทำมางึบเองลุยจะหมดเลย
มันพี่อ่ะ
พอดีเนื้อก็ไม่เหนียวนะแม่
อืมวันพี่อะ
อืม ได้เมสงอดฉับเจริญเด้มันหลุดเนาะมากระโดดลุ่มจนบันเท
ไม่เหนียวที่ไหน
งามกระโดดลุ่มจนบันเท เดี๋ยวเทแต่เฮ้ยแต่เวีย มันจนเอา
เนื้อหมดแล้วแต่สดน้ำมันเฉย
อืม สุดตัวเสียดาย อิ่มเฮ้ย
เวียงใจตุ้นกาละมังเจ๊มันได้ละทูที่มันรู้ใจหมด
อ่า
ตากินอ่ะ ทำไว้กาละมังไม่ได้เอาอะไรทำก็นั่นแหละครับ รู้ใจละหมด
นี่ก็หาเนียง เอ็นทาง จะถ้าอังกุนกรันเครื่องที่มีอยู่อังถึงไม่ไว้แม่ถอดหนุกใบไว้ตื้นไว้แม่ถอด
กินกินไหมคะ ฮะ เอาไหม ทำนี่ต้นเปรี้ยวเลย
ทำยากินตัวเล็กไปว่าทำเราทำตัวใหญ่กินไปเปล่า
อ่ะ ตัวอย่าง
ให้เออก็สี่ตัวแม่ ตัวน้อยๆนั่นแหละเออ เอากินแล้ว มันเองแม่บ้านน่ะเลยค่ะเว้อบ้านเต้
ตัวไงที่ทองเอ๋ยนะ
อืม
ใจเป็นผู้ฟัง
อืม
แล้วพอไปเจอฟังไตรไตรเคยรู้พอตะมนโมนะวุ้นวุ้นตะมนเดิมมั้ย
คุณตุ้ยตุ้ยเตี้ย คือกันแน่หรอ
อืมนี่กันในจวนมั้ยเป็นบางทีเป็นตัวในจวน
อยากเลือกยืนเนาะเป็นนาเตียนว่าเลือกยืน
งานกินหมดยังลูก นมหมดยัง นม
อีโตบอก ยังบ้านเป็นสมบัติเนาะเองบางไม่ยังเฮียนสว่า คือขัดไฟแน่ง
เนี่ยเรื่องอะไรเนี่ย
เนี่ยพัง อากลุยืนนู่นนังเจ้า
ตัวค่ะแม่แล้วค่ะ
เราคนสระเจ้านู่นเฮ้ย ที่สู้เรือดองก็ละคิวจับคุณกรันก็หรอฮะ
แรกนะ
อืม
นะ
หมดเลยเหรอ
มันจะได้แล้วเป็นบึ้ง
กี่กี่โมงกี่นาที
ฮะ
กี่นาที
เต็มยัง
สิบ
มาปิดก่อนให้แม่ก่อน
ตับคนจะได้เออ
แกเอ็ดว่าเอาบางปูน
แซ่บโพดโพดโมกแต่พี่น้องเอ้ย
อืม มา
เกือบหมดเลยน้ำน้ำจิ้มสามรส
ครับผม
รสถังเนาะ
อืม
มอนิกาเซเนล่าเด้อพี่น้องจะขอให้ถือรางวัลกันทุกคู่ทุกคนเด้อ ไปแล้วสบายดีโมโมแซ่บ
โมสวัสดีครับขอบคุณครับผมโม